อย่างที่เราบอกกันไว้แล้วนะคะสำหรับ Micro Ink How to ทำได้ทำง่ายทำด้วยตัวเองค่ะว่าเราจะนำรูปภาพโลโก้หรือแบบต่างๆนะคะลงบนผลิตภัณฑ์โดยผ่านเครื่อง Heat Transfer ค่ะ ตอนนี้ค่ะเรามากันที่ผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปนั่นก็คือแก้วนั่นเองค่ะ และเช่นเดิมตอนนี้เกตอยู่กับคุณซีนะคะผู้จัดการฝ่ายการตลาดของผลิตภัณฑ์นะคะ Micro Ink นั่นเองค่ะ คุณซีคะตอนนี้เครื่องนี้ค่ะเรียกได้เลยว่าเป็น Heat Transfer ที่เราจะนำแก้ว
เข้าไปใส่
เข้าไปใส่
ถูกต้องแล้วครับ
เดี๋ยวให้คุณซีอธิบายกันดีกว่าค่ะ
ใช่ครับ จริงๆแล้วเครื่องตัวนี้นะครับไม่ใช่เพียงได้แค่ทำแก้วเท่านั้นนะครับผมเราจะมีอุปกรณ์เข้ามารองรับรูปทรงกระบอกเนี้ย
ค่ะ อ
อีกหลายอย่างเลยืนะครับก็คือรูปทรงของวัสดุทั้งหมดเนี่ย
ม ค่ะ
สามารถที่จะนำนะครับ
ค่ะ
มาเข้าเครื่องตัวนี้ได้เลย
เอาละ
ขั้นตอนต่อไปผมขออนุญาตเพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามา
ได้ค่ะ ใช่ค่ะสาธิตกันเลยค่ะ
เปิดเครื่องกันเลยดีกว่านะครับผมในระหว่างนี้ผมอยากจะนำแบบตัวนี้โลโก้
ใช่ค่ะ ค่ะ
Micro Ink นะครับ
นี่เลยโลโก้ของ
อ่าตรงนี้
Micro Ink
ลงบนแก้วน้ำ two-tone ของเรานะครับผม
ค่ะ คืออุปกรณ์เริ่มต้นเนี่ยก็คือมีเหมือนเดิมนั่นคือกรรไกร
ถูกต้องครับ
คัตเตอร์ไม้บรรทัดแล้วก็ที่รอง
สกอตเทปที่รองใช่ครับผมทีนี้อ่าน้องเกรซตัดให้ซะสวยงามเลยนะครับโลโก้
เอาละค่ะ <laughs>
Micro Ink นะครับถ้าคุณสังเกตก็คือจะเห็นมันเป็น Mirror Image อยู่มันกลับด้านนะครับผมเพราะว่าเวลาเราพิมพ์ไปแล้วเนี่ยด้านที่เราอ่านจริงๆอ่ะคือด้านนี้ถูกต้องไหมครับผม
ใช่ค่ะ อืมเหมือนการมองกระจกเงานั่นเอง
ถูกต้องแล้วครับ
ค่ะ
ทีนี้อ่าวิธีการห่อเนี่ยผมก็จะนำกระดาษเนี่ยนะครับดึงให้ตึง
ค่ะ ดึงให้ตึงนะคะฟังดีๆดึงให้ตึงค่ะ
ครับผม ดึงให้ตึงแล้วผมก็จะใช้สกอตเทปเนี่ยนำมาติด
ถ้าใช้สกอตเทปธรรมดาได้ไหมคะ
ได้ครับผมในที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับสกอตเทปสีเหลืองที่ผมใช้เนี่ยเขาเรียกว่าสกอตเทปสำหรับทนความร้อนสกอตเทปทนความร้อน
ค่ะ อ๋อ เข้าใจละแสดงว่าถ้าใช้สกอตเทปธรรมดามันได้แต่
ได้
มันไม่ทนความร้อน
มันจะทิ้งคราบกาวเอาไว้บืนชิ้นงานของเราตอนนี้เครื่องอยู่ในสถานะที่พร้อมทำงานแล้วนะครับผม
อ ม ค่ะ แล้วถ้าอย่างนี้นะคะสมมติว่าคุณลูกค้าท่านอื่นเนี่ยไปซื้อแก้วน้ำนะคะตามท้องตลาดทั่วไปหรือตามห้างสรรพสินค้า
ครับผม
จะถามว่าได้หรือเปล่าคะ
ครับตัวนี้นะครับจะถูกจำกัดโดยแก้วที่มาจากวัสดุข้างนอกนิดหนึ่งนะครับผม
ค่ะ อ๋อค่ะ
โดยที่ว่าหลักการของการ sublimation บนเซรามิกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตัวแก้วจะถูกเคลือบด้วยแลกเกอร์ชนิดพิเศษเพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าไปซื้อแก้วมาจากไม่ว่าจะเป็นเช่น
ท้องตลาด
ท้องตลาดอาจจะเป็นต่างจังหวัดลำปางหรือที่จำหน่าย
เออ ค่ะ ค่ะ
แก้วเยอะๆนะครับผมในโรงงานของเขานะครับเขาอาจจะเคลือบแลกเกอร์มาให้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ อา
เพียงแต่ว่าแลกเกอร์ของเขาเนี่ยไม่มีคุณสมบัติที่จะ เข้ากับน้ำหมึกซับ
ซึมซับกับมือมึกอืม
ถูกต้องแล้วน้ำหมึก sublimation ได้นะครับเพราะฉะนั้นทาง
เข้าใจแล้วค่ะ
Micro Ink เองนะครับแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยใช้แก้วของเรานะครับและต้นทุนเริ่มที่ใบละ สี่สิบห้า บาทใช่แล้วครับ
อาเสียงดังแล้วค่ะ
นะครับแบบนี้แปลว่า
คือที่สำคัญเลยใช้กระดาษของทางเราด้วย Micro Ink และน้ำหมึกของเรารวมไปถึงผลิตภัณฑ์นะคะแก้วของเราเพราะว่าทุกอย่างจะรองรับกันออกมาทำให้มีสีสดโอ้โฮ
ครับผม นะครับ
สุดยอด
ทีนี้มันมีเทคนิคนิดนึงนะครับลูกค้าเนี่ยสามารถนำแก้วน้ำนะครับผมโดยเฉพาะแก้วน้ำเซรามิกนะครับหลังจากพิมพ์เสร็จแล้วจุ่มน้ำนะครับผมเพื่อว่าขับสีมันออกมานะครับน้ำหมึก
ค่ะ ค่ะ อา เพื่อ
sublimation เวลาร้อนๆแล้วเนี่ยโดนน้ำปุ๊บเนี่ยมันจะสีให้สีที่สวยสดเป็นพิเศษ
เยี่ยมมากๆแล้วราคาไม่แพงเลยนะคะอย่างที่คุณคิดค่ะเช่นเดิมนะคะถ้าคุณอยากจะเข้าไปดูขั้นตอนรายละเอียดนะคะส่วนไหนเป็นพิเศษค่ะคุณเข้าไปในเมนูที่อยู่ใน
ครับผม
ดี วี ดี นี้ได้เลยนะคะรวมไปถึงคลิกเข้าไปได้เลยค่ะสำหรับลิงก์เว็บนะคะที่เรามีพร้อมให้กับคุณได้ดูแล้วล่ะค่ะ
ติดต่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับสินค้า ดับเบิลยู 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 ดอท ไมโครอิงค์ช็อป ดอท คอม